ครับผมสรร สดุดรนะครับแนวคิดที่เกี่ยวกับ มุมมองนะครับแนวคิดที่เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยและการผลิตบัณฑิตสาขาแพทย์แผนไทยของมอนั้น ผมเองในฐานะที่คลุกคลีอยู่กับวงการแพทย์แผนไทยของจังหวัดสงขลาร่วมสามสิบปีนะครับก็เห็นว่าเรื่องสุขภาพนั้นเป็นปัญหาสำคัญของสังคมไทยมาโดยตลอดนะครับ ตราบใดที่รัฐบาล ยังใช้อยู่ยังใช้แผนปัจจุบันอยู่นะครับก็คิดว่าคงจะแก้ปัญหาเหล่านั้นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแพทย์แผนไทยซึ่งเป็นวัฒนธรรมเดิมของสังคมไทยนะครับและเป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นทรัพยากรที่มีอยู่การนำไปสู่การเผยแพร่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับจะทำให้สังคม พึ่งตนเองได้โดยตนเองได้เพราะฉะนั้นแนวทางแก้ปัญหานั้นก็คิดว่าน่าจะนำแพทย์แผนไทย มาพัฒนาสนับสนุนงบประมาณต่างๆแล้วโดยเฉพาะที่มอได้เปิดบัณฑิตนั้นก็ถือว่า เป็นแนวทางพัฒนาที่จะสร้างศักยภาพความเชื่อถือของสังคมนะครับให้เกิดขึ้นแล้วให้แพทย์แผน ไทยได้มีศักดิ์ศรีมีเกียรติ มีคุณวุฒิเทียบเท่ากับปัจจุบันเป็นที่ยอมรับของสังคม ต่อไปนะครับ ความรู้สึกที่มหาวิทยาลัยจะมีการจัดการศึกษาในหลักสูตรการแพทย์แผนไทยระดับปริญญาตรีนั้นนะครับผมคิดว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เหตุผลเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้แพทย์แผนไทย ซึ่งอาศัยประชาชนทั่วไปเรียนรู้นั้นการยอมรับก็คงจะยากนะครับและการนำไปสู่การพัฒนาก็คงจะยาก เหตุผลที่คิดว่าถ้าจะตั้งเป็นคณะแพทย์ระดับปริญญาตรีนั้นผมคิดว่าส่วนที่ดีนั้นก็คือหนึ่งยกฐานะการศึกษานะครับสร้างความศรัทธาจากสังคมกับแพทย์แผนไทย มากยิ่งขึ้นนะครับประการที่สองนั้นก็คิดว่ายกฐานะเกียรติและศักดิ์ศรีของแพทย์แผนไทยนะครับให้เทียบเท่ากับแผนปัจจุบัน เนื่องจากว่ามีการศึกษาเท่าเทียมกันนะครับประการที่สามนั้นก็คิดว่า เมื่อเข้าศึกษาในสถาบันของรัฐนั้นระบบการศึกษา ควบคุมมาตรฐาน สำคัญกว่าระบบเดิมที่ใช้กันอยู่นะครับก็คิดว่า คุณภาพของแพทย์แผนไทยนั้นก็จะดีมากขึ้นประการที่สี่นะครับ เนื่องจากว่าการศึกษารับเด็กมศหกเข้ามาศึกษานั้นก็ถือว่าพื้นฐานความรู้นั้นมาตรฐานนะครับ เปิดโอกาสที่จะทำให้การนำประเพณีดั้งเดิมของแพทย์แผนไทยมาประยุกต์ปรับใช้ในเชิงของวิทยาศาสตร์นั้นก็จะกลมกลืนผสมผสานมากยิ่งขึ้นนะครับ ประการที่ห้านั้นก็คิดว่า ทั้งภาครัฐ และเอกชน หรือว่าแม้กระทั่งต่างประเทศนะครับก็คงจะต้องยอมรับเนื่องจากว่าการศึกษาขึ้นมาสู่ระดับปริญญาตรีนั้น การพัฒนาองค์ความรู้นั้นก็ผ่านงานวิจัยมาเป็นลำดับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าแพทย์แผนไทย ขึ้นเป็นบัณฑิตนั้นก็คงจะทำให้นานาชาติหรือว่าอารยประเทศนั้นก็คงจะยอมรับแพทย์แผนไทยแล้วก็มารับใช้บริการ อย่าง เต็มใจและพอใจนะครับ ได้เลย อีกประการหนึ่งครับที่ว่ามหาลัยได้มีการจัดการศึกษาในหลักสูตรการแพทย์แผนไทยระดับปริญญาตรีนั้น ผม เห็นดีด้วยนะครับเนื่องจากว่า ผมผมเองก็ถือว่าเห็นความสำคัญของแพทย์แผนไทยอยู่แล้วนะครับ แต่ มุ่งหวังมานานแล้วที่อยากจะให้รัฐนั้นเปิดหลักสูตรปริญญาตรีนะครับแต่ก็เรียกว่าต่อสู้กันมาเกือบสามสิบปีกว่าจะได้เกิดนะครับ เหตุผลที่คิดว่าถ้าเป็นปริญญาตรีนั้นจะมีอะไรดีหรือไม่นั้นคิดว่าประการที่หนึ่งนะยกฐานะการศึกษา ของแพทย์แผนไทยขึ้นนะครับให้เป็นจากจากเรื่องเรียนธรรมดาก็ขึ้นเป็นปริญญาตรี ในส่วนเหล่านี้ก็จะสร้างความศรัทธานะครับจากสังคมและก็ทำให้แพทย์แผนไทยนั้นมีศักดิ์ศรีมากยิ่งขึ้นนะครับอีกประการหนึ่งนั้น ถือว่าถ้าสถาบันการศึกษาของรัฐนะครับเข้ามารับผิดชอบการศึกษานั้นระบบการศึกษาของรัฐนั้นก็ถือว่ามีคุณภาพและมาตรฐานมากขึ้นกว่าระบบเดิมที่เรียนอยู่นะครับ ประการที่สอง เมื่อมหาลัยเข้ามารับนั้นเพราะฉะนั้นการพัฒนาองค์ความรู้และการศึกษานั้นก็คงจะ ผ่านทุกอย่างนะครับคิดว่าคงจะผ่านงานวิจัยเป็นที่ยอมรับของนานาชาติด้วยนะครับ ประการถัดมาคิดว่าเมื่อกลไกเข้ามา ดำเนินการในระบบภาครัฐนั้น รัฐเองก็ยอมรับนะมันเหมือนปัจจุบันนะครับปัจจุบันนั้นรัฐเปิดการ สอบโรคศิลปะแต่ว่าปัญหาสำคัญว่ารัฐเองก็ยังไม่ก็ยอมรับเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เปิดโรงพยาบาลบริการกับภาค เอกชนนั้นก็คงเกิดยากนะครับเพราะฉะนั้นกลไกของ รัฐที่ว่าได้เข้ามาทำในสถานศึกษานั้นก็คิดว่าเป็นที่ยอมรับนะครับโอกาสที่จะเป็นแพทย์ออกไปรับใช้สังคมก็คงจะ เกิดขึ้นได้ ตามที่เรามุ่งหวังนะครับ ได้ไหม ครับเหตุผลที่ทางผมเองได้มาร่วมทำงานกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับในการจัดทำหลักสูตรการแพทย์แผนไทยนั้น ด้วยเหตุผลเนื่องจากว่าผมเองก็มีทุนเดิมนะครับมีจิตอาสาและก็เข้ามาศึกษามีประสบการณ์อยู่กับสมาคมเภสัชอายุรเวชแผนโบราณสงขลาเป็นเวลายาวนานนะครับเป็นนายกอยู่ถึงสิบปีนะครับเพราะฉะนั้น เห็นปัญหาเกี่ยวกับ สุขภาพของสังคมไทยก็ส่วนหนึ่งนะครับและเห็นคุณค่าของ บุคคลที่มาเรียนนะครับสามารถนำไปปฏิบัติและก็พึ่งตนเองได้และช่วยเหลือสังคมได้เพราะฉะนั้นถ้าหากมหาลัยเปิดขึ้นนะครับคิดว่ามาตรฐานนี้ก็จะสูงขึ้น ก็เห็นว่าก็สมควรนะครับควรจะเข้าไปสู่มหาลัย อีกประการหนึ่งที่คิดว่าเข้ามาร่วมก็หนึ่งเนื่องจากมีประสบการณ์ส่วนหนึ่งในแพทย์แผนไทยนะครับ เข้ามาเพื่อที่จะดึงนะครับดึงเชื่อมโยงเครือข่ายของแพทย์แผนไทยในระดับภาคในระดับประเทศนะครับเพื่อให้แนวคิดหรือองค์ความรู้ที่เป็นวัฒนธรรมนั้นมาผสมผสานกับหลักสูตรของมหาลัยนะครับเพราะที่ได้เข้ามานั้นก็คิดว่า ทำอย่างไรนะครับที่จะให้ความคิดของเราที่เคยคิดกันมาเมื่อ ร่วมสามสิบปีที่แล้วนั้นจะได้ เจริญงอกงามนะครับเข้าสู่มหาลัยก็จึงอาสาเข้ามานะครับมามาเพื่อที่จะรักษาอนุรักษ์ในวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยนะครับมิฉะนั้นแล้วถ้าคนรุ่นเก่าไม่เข้ามาร่วมกับมหาลัยนะครับบางครั้ง วิชานั้นก็จะกลายเป็นวิทยาวิชาวิทยาศาสตร์มากเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้ลืมวัฒนธรรมไปเพราะส่วนนี้ก็ถือว่า โดยความรู้สึกนะครับอยากจะ ทำหรืออยากจะถ่ายทอด องค์ความรู้ของแพทย์แผนไทยและหมอพื้นบ้านนั้นได้ให้แนวคิดกับนักศึกษาและเพื่อพัฒนาไปสู่ระบบที่เหมาะที่ควร ด้วยนะครับ
เรื่องนี้ ถูกต้องครับผมเห็นด้วย แต่ว่า สำคัญบุคลากรผู้ดำเนินการนะครับ
จะขอเรียนถาม ท่านอาจารย์ประกอบอุบลขาวนะคะ ในประเด็นของมุมมองและแนวคิดเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทย และการผลิตบัณฑิตสาขาการแพทย์แผนไทยค่ะอาจารย์
ครับดีครับ ผมเห็นด้วย ว่า เรา ฟื้นฟูภูมิปัญญาไทยที่แท้จริงเนี่ยมาใช้เพราะคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ว่ามีภูมิปัญญาที่จะดูแลตัวเองได้นะ ตั้งแต่สมัยก่อนๆที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ย ไม่ไม่มีโรงพยาบาลไม่มีไอ้ ก็เรียกว่ามีเฉพาะอนามัย อำเภอมีแห่งอนามัยแห่งเขาก็ดูแลตัวเองไม่มีการเจ็บป่วยได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ทำไมมันเจ็บป่วยมากนะครับไอ้นี่ประเด็นที่ว่าเราจะต้อง คิดว่า ถ้าให้เขาศึกษาวิชาแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ทีนี้ปัญหาอยู่มีอยู่ข้อหนึ่ง ไม่ได้จริงไม่ได้แย้งปัญหาบุคลากรที่ผู้ที่มาแนะแนว
ค่ะอาจารย์
ที่มาฝึกอบรมให้เป็น ให้นักศึกษาดูแลตัวเองได้ดูแลคนอื่นได้อันนี้ประเด็นนี้ที่จะต้องคิดมากหน่อย เพราะว่าเราเดี๋ยวนี้มัน ภูมิปัญญาต่างๆนะมันมีแต่ภูมิปัญญา ประสบการณ์นี่มันมีน้อย ทีนี้คนที่มีความชำนาญการเนี่ย จะดูมันจะหายากทุกที ในจังหวัดสงขลานี่ มันมีอยู่ไม่กี่คน ทีนี้เป็นแบบหมอชาวบ้าน เขารู้เฉพาะเรื่องเฉพาะโรค ทีนี้ทางมหาวิทยาลัยก็ไม่ยอมรับเขาว่าเพราะไม่มีหลักฐาน ว่าเป็นหมอ นอกจากว่า เป็นที่ที่ยอมรับของชาวบ้านเขา เป็นเรื่องเรื่องเช่นโรคเรื่องนี้กำลังจะหายไปเดี๋ยวนี้ วิชาต่อกระดูก เช่นว่าคนที่อุบัติเหตุ ตก แข้งขาหักนี่เขาสามารถที่จะต่อให้ติดโดยที่จะไม่ต้องใช้ศัลยกรรมเหล็กดามอะไรเนี่ยกำลังจะหายไปคงจะ ในอำเภอจะนะนี่คงไม่รู้เหลืออยู่สักกี่คนแล้ว มันหายไปหมด
ค่ะ
ทีนี้ มันอยู่ที่มหาวิทยาลัยว่าเราจะต้องดึงบุคคลประเภทนั้นมาเข้ามาร่วมมือ เขายินดีที่จะมาถ้าดึงเขามา แต่ผมยินดีที่จะช่วยในด้านนี้ ในในด้าน ประสบการณ์ หมอชาวบ้านแบบหมอชาวบ้าน คือหมอชาวบ้านเนี่ย เขาสามารถเอาเหตุ สามารถแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้อย่างดี คือไม่ต้องอาศัยหลักวิชาการ ความคุ้นเคยความเคยชินกับธรรมชาติเนี่ยก็สามารถจะแก้ปัญหาได้ โดยที่จะไม่ต้องมาพึ่งยา เช่นว่าปวดท้องเนี่ยปวดท้องเวลาไหนอ่ะ เขาก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ ทีนี้ถ้าคนในนักศึกษาที่อยู่ในเมืองก็ต้องอาศัยหลักอย่างเดียวคือวิชาการ ไม่มีจินตนาการไม่มีประสบการณ์ไม่มีความคิด ทีนี้เราต้องหาบุคคลประเภทนี้เข้ามาอบรมร่วม คือเมื่อนักศึกษาฟังแล้วเรียนแล้วออกไปทำได้นั่นคือเป็นการถูกต้อง เพราะว่าคนป่วยนี้จะทำไงก็ได้ถ้าเมื่อเขาหายก็ถูกถ้าไม่หายจะกินยาอะไรก็ก็ไม่ถูก อันนี้ปัญหาประเด็นเนี่ยที่แนวคิดของผมว่า ผมเห็นด้วยส่งเสริม เพราะว่าให้คนเราเนี่ยรู้จักดูแลตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองไม่ต้องไปฝากชีวิตให้คนอื่น เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมเห็นชาวบ้านถูกหลอกนะครับ ถูกหลอกถูกหลอกเอาเงินเยอะเรื่องการเจ็บป่วยมีคนมาหลอก พอหลงเชื่อตัวเองก็อยากหายก็น่าเห็นใจมั้ง
ค่ะ แล้วก็เนี่ยจะเรียนถามอาจารย์ในประเด็นของความรู้สึกที่มหาวิทยาลัยจะมีการจัดการศึกษา ในหลักสูตรการแพทย์แผนไทยในระดับปริญญาตรีอะค่ะอาจารย์
เห็นด้วยครับ เห็นด้วยอย่างยิ่ง
ค่ะ
แต่นั่นแหละปัญหาอย่างว่าแหละ ปัญหาอย่างว่าผู้ชำนาญการ ต้องมีผู้ชำนาญการประจำวิชาการอยู่ เพราะวิชาแพทย์เนี่ยไม่ใช่เป็นวิชาที่เรียนรู้เป็นวิชาที่ปฏิบัติการจะต้องทำได้ เรียนแล้วทำได้ไอ้นี่ประเด็นสำคัญ นี่ผมไม่ไม่ได้ท้วงติงอยู่ที่ว่า ถ้าครูสอนแล้วลูกศิษย์ไปทำได้อันนั้นถูก ถ้าสอนแล้วไปทำไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
เป็นข้อคิดยังไงครับ เพราะเราก็เป็นหมอกระดาษ มีความรู้ แต่ทำไม่ได้ไอ้นี่ประเด็นสำคัญนะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ผมไม่ได้ทวงติงมหาวิทยาลัย ผมคิดว่าผมก็ส่งเสริมช่วยเหลือ ถ้ามาสอนแล้วพูดแล้ว ก็ฟังแล้วต้องไปทำได้ อย่างปวดท้องง่ายๆว่าเขาจะทำไงถ้าปวดท้องในเวลากลางคืนเนี่ย ไม่มียาเนี่ยก็จะทำไงต้องให้นักศึกษาสามารถดูแลตัวเองได้ ทีนี้ ถ้าเรียนแล้วนักศึกษารู้แต่ประกอบยา แต่ว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เกิดขึ้น ดูแลตัวเองก็ไม่ได้ไอ้นี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องอาจารย์ที่เข้ามาสอนเนี่ยจะต้องมีเป็นผู้มีประสบการณ์ ในด้านนี้มาก่อน ถ้าอาจารย์เพียงแต่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์ก็ไม่เกิดประโยชน์อยู่ดีแหละ คอยดูแหละ คอยดูทำไปทำไปทำไปเดี๋ยวจะรู้แหละ ว่านักว่า ผลประโยชน์จะเกิดขึ้นไหมถ้าทำไม่ได้ไอ้นี่แหละผลประโยชน์ไม่เกิดขึ้นถ้าทำได้ ไอ้นี่แหละผลประโยชน์ที่ดีกับมหาวิทยาลัย ครับ
ค่ะอาจารย์แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะอาจารย์จะเรียนถามอาจารย์ว่าเหตุผลที่อาจารย์ เอ่อตัดสินใจมาร่วมทำงานกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการจัดทำหลักสูตรการแพทย์แผนไทยอะค่ะ
อันนี้ผมเป็น ใจรัก เพราะผม ใจรักโดยความรักเพราะว่า ผมเป็นคนมีเชื้อสาย ทางลุงผมก็เป็นแพทย์แผนโบราณสมัยก่อน ก็ <coughs> เป็นเปิดร้านขายเครื่องยาขึ้นในตลาดหัวชนะ ที่ลุงเสียชีวิตไปเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว ก็ ลูกลูกของลุงก็มี แต่ไม่มีใครทำได้ นี่ผมเคยอยู่กับลุง ก็รักในวิชานี้ เลยตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ทีนี้พอเรียนสอบได้ใบประกอบโรคศิลป์แล้วก็ไปเข้าสู่สมาคม ที่วัดเลียบ บอกว่าขอบอกผมขอเป็นสมาชิกร่วมกลุ่มด้วยสักคนเพราะว่าความรู้ผมเนี่ยมีประสบการณ์มาน้อยเกินไป ทีนี้เขาก็บอกเออดีแล้วถ้างั้นก็ช่วยสอนด้วยสิ ผลสุดท้ายผมไปสอนก็ไม่ได้ที่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะขาดประสบการณ์ เนี่ยผมก็ต้องกลับมาฝึกฝน ฝึกฝนให้รู้เพราะผมชำนาญแต่เครื่องสมุนไพรในร้าน ทีนี้ต้องออกท้องถิ่น ศึกษาสมุนไพรตัวจริง ว่าที่อยู่ที่เกิดของมันไงรูปร่างลักษณะยังไงเพราะเห็นของในร้านมาเห็นเฉพาะของแห้ง ศึกษาจนเกิดความรู้ความชำนาญจึงไปเป็นอาจารย์สอนก็ได้ แล้วก็ส่งเสริม ที่ให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นเนื่องจาก ผมจำได้ตอนนั้นหลายปีมาแล้ว นายแพทย์วีรพัฒน์มนธรรมทัศน์เนี่ย พานักศึกษาไป ไปพักแรมที่วัดมัชฌิมาเขต ก็เลย ท่านเดินไปในตลาดนุ่งกางเกงขาสั้นใส่รองเท้าฟองน้ำใส่เสื้อคอกลมไปนั่งผมนั่งกับผมก็นั่งสับเครื่องยาอยู่ก็มาคุยกันถูกคอ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหมอ ผมก็ไม่รู้หมอคุยกันคุยคุยแกก็ถูกใจว่าเออ ผมเนี่ยมีผมบอกว่าที่ผมรักวิชานี้มานานแล้วผมประกอบอาชีพอย่างอื่นน่ะ ไม่บรรลุสักทีนึงพอมาประกอบอาชีพขายยาเนี่ยได้รับความเจริญรุ่งเรือง แกบอกเออ ดูดูแล้วมันอ่า ผมบอกว่าการเป็นหมอเนี่ยนะหลักประเพณีโบราณเดิมก็เอาทั้งบุญทั้งคุณทั้งค่า เอาทุกอย่างแต่ผมจำเป็นต้องค่าเพราะว่ามันอยู่ในเมือง บ้านต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อนะ ก็คุยกันเยอะแยะตกใจมาพออยู่มาอีกไม่นานแกก็เชิญมาที่คณะวิทยาศาสตร์ชุมชนนี่แหละ อาจารย์เพ็ญนภามาให้รู้จัก ก็มาถูกใจกันมาถูกใจแกก็ดึงผมเข้าไปสู่ไอ้ ตอนนั้นเป็นสถาบันการแพทย์แผนไทยอยู่ขึ้นอยู่กับ กรมการแพทย์ ที่กระทรวงสาธารณสุขยังไม่เป็นรูปร่างยังไม่เป็นกรมอ่ะ ก็เลยขึ้นขึ้นลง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 ก็ไปช่วยสอนอาจารย์บ้าง สอนที่ ที่ไหนที่สมาคมบ้างลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ ตอนหลังก็มาเจออาจารย์สนั่นเนี่ย ก็เห็นว่าเป็นแนวทางที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับ แพทย์แผนไทย อาจารย์ว่าจะเปิดระดับปริญญาตรีขึ้นผมว่าดีอ้าวผมยินดีที่จะช่วย ที่ผมมีความรู้แค่ไหนก็ช่วยได้แค่นั้นนะ แต่ผมมี มติอยู่อย่างหนึ่งถ้าผมสอนต้องทำได้ ถ้าผมสอนโดยที่ว่าใช้ทฤษฎีหลักวิชาการไม่มี เพราะว่าหลักวิชาการการแพทย์นี่ผมจะเล่าให้ฟัง เหมือนกับ สิบเนี่ยไม่ใช่ห้ากับห้าบวกสิบนะเก้ากับหนึ่งก็สิบแปดกับสองก็สิบเจ็ดกับสามก็สิบหกกับสี่ก็สิบ ทีนี้วิชาแพทย์แผนไทยนี่เอาจำกัดตามตำราไม่ได้ แล้วแต่เหตุผล ครูเรียนวิชาแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งวิชาการสองจินตนาการคือความคิดพอคิดแล้ว ประกอบการพอประกอบการแล้วจะจะรู้จักภูมิประเทศเหตุผลบุคคลและเวลายาตรงกับโรคนั่นแหละจึงเกิดประสบการณ์ทีนี้แพทย์แผนไทยเนี่ย จะใช้ยาปรุงตามตำรา บางบางถิ่นเขาไม่มี เขามีอะไรก็ได้ที่ให้มันหายปวดท้อง เช่นคนปวดท้องนี่เอาตะไคร้ต้ม กับเกลือกินก็หายเอาเอาข่าตำๆแล้วผสมเหล้าก็หายเอาสะระแหน่ก็หาย เอาใบกะเพราแดงตำๆก็ก็หาย นี่ถ้าเมื่อเขาทำโรคนั้นหาย ก็ถือว่าถูกต้องอันนี้เป็นหลักของแพทย์แผนไทยทีนี้เดี๋ยวนี้แพทย์แผนปัจจุบันเขามองแพทย์แผนไทยนี่หาจุดยืนไม่ได้ทุก เพราะมันธรรมชาติไง ธรรมชาติเนี่ย แล้วแต่ประสบการณ์และที่ประกอบการ แล้วแต่เคยกระทำมา แล้วแต่เคยพบแล้วแต่เคยเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักแพทย์แผนไทยเนี่ย มัน บอกไม่ถูก ไม่ใช่ไม่มีจุดยืน มีจุดยืนเหมือนกัน ยืนจุดยืนตรงไหนจุดยืนที่เขาสามารถให้ยานั้นตรงกับโรค เพราะเขาบอกว่า โรคแต่ละคนผิวสีแต่ละคนเนี่ย มีรสนิยมมีรสใช้รสยาจะไม่ตรงกัน เหมือนกับกินอาหารเนี่ย อาหารร้านนี้มันถูกปากอีกคนนึงอีกคนนึงก็ไม่ถูกปากเหมือนยาขนาดนี้คนนี้ก็หายอีกคนนึงก็ไม่หายนี่เป็นเรื่องของธรรมดา ทีนี้ ผมก็เลยให้เหตุผล ในการศึกษาว่าการศึกษาเนี่ยทีแรกก็เอาตามตำราก่อน แล้วก็ทีนี้ฝึกฝน ฝึกฝนหาประสบการณ์ เอาเริ่มต้นจากของง่าย ของง่ายๆที่ใกล้ๆตัวแล้วก็ไปหาของยากเราเรียนของยากแล้ว จบ เป็นหมอไม่ได้ต้องเรียนของที่ง่ายๆเช่นปวดฟันนี่จะทำไงให้มันหาย เราก็เอาอย่างนั้นเอาที่ง่ายๆอะไรก็ได้ที่มันหายปวดฟันไม่จำเป็นจะต้องใช้ ยานั่นยานี่อะไรก็ได้ อนุเห็นด้วยไหมฮะ ปวดฟันทำไงก็หาย เดี๋ยวนี้บางทีก็มีนะคนสมัยโบราณจะพูดแล้วมันภูมิปัญญาโบราณซึ่งพิสูจน์ไม่ได้ เช่นว่าคนปวดฟันเนี่ยเด็กที่ปวดฟันบ่อยๆเนี่ยเขาใช้แข้งแข้งไก่ ไก่ที่ไก่แจ้หรือไก่ป่าเนี่ยเอามาทำเป็น เอามาร้อยได้แล้วผูกไว้ที่สะเอวจะไม่ปวดฟันก็มี ทีนี้ก็มังปวดฟันเขาเดี๋ยวนี้เขามีอะไรนะมันแปลกอ่ะมันพูดแล้วเหลือเชื่อต้องต้องทำถ้าพูดแล้วหาหลักเหตุผลไม่ได้ต้องทำเมื่อทำแล้วเกิดประโยชน์ เช่นรองเท้าฟองน้ำที่เขาทิ้งแล้วเนี่ยเอามาเอามาแขวนใส่เอวหรือแขวนคอไว้ก็หายปวดฟันเหมือนกัน แต่ทีนี้ท่านไม่เชื่อต้องทำ ถ้าเมื่อทำแล้วจะรู้ความจริง วันก่อนนี้ผมพิสูจน์ให้อาจารย์เพ็ญนภาดูเรื่องว่าว่าไปเที่ยวทะเลบันเมื่อหลายปีที่แล้ว เขาก็ต้องหายาเส้นกับแฟบมาทาป้องกันทากเพราะทากมันมากที่ทะเลบันแต่พวกผมสามคน ไม่ต้องใช้ไอ้แฟบกับยาเส้น มีอะไรรู้ไหมตั๊กแตน ตั๊กแตนใส่กระเป๋าเสื้อคนละตัวเดินตะลุยทั้งป่าทากไม่กัดตัวเดียว นี่เป็นเหตุผลที่เราต้องทำ ที่เราจะหาเหตุผลว่าเหตุผลอะไรนี่อย่าไปคิดถึงอย่าไปเอาภูมิปัญญาหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาครอบงำเอาความจริงที่เกิดขึ้น เป็นการกระทำนั่นแหละ จึงรู้ว่าภูมิปัญญาไทยที่แท้จริง แล้วผมสามารถที่วันหลังว่างๆอะไร ต้องการทราบอะไรกินบรเพชรแม่ขมก็ได้ ผมจะพิสูจน์ให้ดูผมกินให้ดูแล้วให้ท่านกินก็ไม่ขมเหมือนกัน มี เหตุผลอะไรไอ้กินสตอแม่เหม็นปากไอ้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมทำไม่ให้เหม็นปากได้ อันนี้มันเป็นเรื่องภูมิปัญญาไทยบางอย่างเราไม่สามารถพิสูจน์ได้รู้ได้จากการกระทำทีนี้เพราะเพราะนั้นภูมิปัญญาไทยหาหลักฐานเหตุผลไม่ได้ ยาไทยก็เหมือนกันบางอย่างหาหลักฐานเหตุผลไม่ได้ ผมจะเล่าความว่าที่ผมไปถูกเส้น ท่านอธิการ มหาวิทยาลัยราชภัฏ ท่านตามัว ตามัวทีนี้ผมบอกว่าท่าน ผมเอาหนังสือไปให้เล่มผมเขียนหนังสือนี่ให้ชมรมผู้สูงอายุให้ขายเอาหาเงินทุน ท่านตามัวผมท่านทำไอ้นี่แหละไอ้ตัวมหาหินกับหัวแห่หมูนี่ตำๆแล้วพอกหัวแม่เท้าตอนนอนกลางคืน ท่านตามัวข้างไหน ข้างขวาพอกหัวแม่เท้าข้างซ้าย ก็เลยผมเอาแว่เสร็จว่าท่านลงท่านเชื่อผมไม่ลองดู พอท่านพ่อก็มันหายได้ยังไงเนี่ยผมหมดเป็นแสนเนี่ย เรื่องตามัวหมดเป็นแสนไอ้หัวแห่หมูกับมหาหินพอกหัวแม่เท้ามันหาย แล้วแกเกิดศรัทธากันเนี่ย <laughs> ผมจะเข้าไปอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏได้
ความรู้ ได้รับทราบภูมิปัญญาด้านการแพทย์แผนไทยเพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นอย่างยิ่งนะคะ ในนามของคณะการแพทย์แผนไทยก็ขอขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ประกอบ อุบลขาวเป็นอย่างยิ่งที่เสียสละเวลามาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ